ครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับเช่นเคยครับเรียนรู้อยู่ที่บ้านกับครูคำนวณ ม่วนใจ๋นะครับวันนี้นะครับจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรนะครับของเศษส่วนพหุนามซึ่งเป็นความรู้ที่ต่อยอดจากครั้งที่แล้วใช่ไหมครับก่อนอื่นครับต้องมาขอบพระคุณนี่เลยครับคุณครูที่ใจดีของเรานะครับคุณครูเสถียรวิเชียรสารนะครับขอขอบพระคุณคุณครูอย่างสูงนะครับที่คุณครูได้สร้างผลงานดีๆแล้วก็แบ่งปันให้เราได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ครับเช่นเคยครับเรียนรู้อยู่กับครูคำนวณ ม่วนใจ๋นะครับวันนี้ เนื้อหาครั้งที่แล้วนะครับเราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของการคูณนะครับแล้วก็การหารพหุนามนะครับอย่าลืมครับเป็นการคูณและการหารพหุนามนะครับเพื่อเป็นการทบทวนนะครับความรู้เบื้องต้นเพื่อต่อยอดมาเรียนเนื้อหาในวันนี้นะครับ ครับวันนี้จะเป็นเรื่องของการคูณเศษส่วนของพหุนาม เศษส่วนของพหุนามเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราค่อยมาทำความเข้าใจในคลิปนี้แน่นอนครับกระจ่างแจ้งแน่นอนครับพร้อมกันหรือยังครับลูกๆครับพร้อมแล้วลุยกันเลยครับ เศษส่วนของพหุนามนะครับ ก็ ลูกๆคงคุ้นเคยกับคำว่าเศษส่วนครับเศษส่วนสมมุตินะครับเศษ a ส่วน b นะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าเศษส่วน เป็นเศษส่วนของ จำนวนนะครับจำนวนนับจำนวนเต็มอย่างนี้เรียกว่าเศษส่วนนะครับ a เรียกว่าอะไรครับตัวเศษ b เรียกว่า ตัวส่วนนั่นเองนะครับ แต่เนี่ยที่สำคัญครับจากนิยามที่เราเคยเรียนกันมานะครับถ้าตัวส่วนเป็นศูนย์เราไม่นิยามใช่ไหมครับเพราะนั้นส่วนต้องไม่เป็นศูนย์นะครับเป็นข้อตกลงของเรานะครับ ต่อไปครับเศษ p ส่วน q นะครับ อย่างนี้เราเรียกว่าเศษส่วนของพหุนาม พูดง่ายๆคือเอาพหุนามมาเขียนในรูปของเศษส่วน p ก็คือพหุนาม p q ก็เป็นพหุนาม q อีกตัวหนึ่งครับนำมาเขียนในรูปของเศษส่วนเรียกว่าเศษส่วนของพหุนามนั่นเองครับ นี่ครับตัวเศษนี่พหุนามที่เป็นตัวส่วนเหมือนเดิมครับ พหุนามที่เป็นตัวส่วนนั้นต้องไม่เท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับ เศษส่วนของพหุนามที่จะกล่าวถึงในหัวข้อที่เราเรียนในคลิปวันนี้นะครับเราจะถือว่าเป็นพหุนามที่มีตัวส่วนไม่เท่ากับศูนย์ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ระบุเงื่อนไขของพหุนามที่เป็นตัวส่วนไว้ก็ตามเป็นข้อตกลงของเราเลยนะครับถ้าเห็น เศษส่วนพหุนามที่รูปของตัวส่วนต้องไม่เท่ากับศูนย์เลยนะครับ เช่นครับ 18x y กำลัง2เป็นพหุนามตัวที่1เป็นตัวเศษนะครับหารด้วย 6x กำลัง2ส่วน y ตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นพหุนามอีกตัวหนึ่งนำมาเขียนรูปของเศษส่วนเราเรียกว่าเศษส่วนของพหุนามนั่นเองครับ ตัวส่วนต้องไม่เป็นศูนย์นะครับ ต่อไปตัวอย่างที่2ครับ x ส่วนด้วย x ลบ2 x ก็เป็นพหุนามตัวที่1เป็นตัวเศษ x ลบ2เป็นพหุนามตัวที่2เป็นตัวส่วนนะครับซึ่งต้องไม่เท่ากับอะไรครับ ไม่เท่ากับ0นั่นเองครับ ตัวอย่างที่3 x ลบ5ส่วนด้วย x กำลัง2ลบ 7x x ลบ5เป็นพหุนามที่เป็นตัวเศษ x กำลัง2ลบ 7x เป็นพหุนามที่เป็นตัวส่วนเขียนในรูปแบบนี้เรียกว่าเศษส่วนของพหุนามโดยตัวส่วนต้องไม่เท่ากับ0ครับ ดูต่อครับ x กำลัง4นะครับ สามารถเขียนรูปของเศษส่วนได้นะครับก็เป็น x กำลัง4ส่วน1นั่นเองใช่ไหมครับอย่างนี้ก็เรียกว่า x กำลัง4ตัวเดียวเฉยๆอย่างนี้ก็เป็นเศษส่วนของพหุนามเหมือนกันนะครับนี่คือ รูปเต็มของเขานะครับ 3x กำลัง2บวก6เช่นเดียวกันนะครับเป็นเศษส่วนของพหุนามเหมือนกันเพราะเขียนรูปของเศษส่วนได้ครับ ครับเราไปดูกันเลยนะครับ 18xy กำลัง2ส่วนด้วย 6x กำลัง 2y นะถ้าเราจะเขียนให้อยู่ในรูปอย่างง่าย หรือเราพูดอย่างหนึ่งก็คือการเขียนเศษส่วนของพหุนามให้อยู่รูปผลสำเร็จอย่างง่าย หรือเราจะพูดศัพท์ สื่อสารกันให้เข้าใจคืออยู่ในรูปสวยๆรูปสวยๆคือเป็นรูปที่อย่างง่ายและเป็นรูปผลสำเร็จนั่นเองนะครับผลสำเร็จเป็นอย่างไร ก็คือมีจำนวนใดครับที่สามารถหารกันได้ ตัวเลขหารตัวเลขเหมือนเดิมใช่ไหมครับตัวแปรหารตัวแปร18หารด้วย6เหลือ3 x กำลัง1หารด้วย x กำลัง2นะครับก็ได้ x กำลังลบ1ซึ่งการเขียนเราไม่นิยมให้เลขชี้กำลังติดลบเราก็ดึงลงล่างแบบนี้เป็น x y กำลัง2หารด้วย y ก็เหลือ y กำลัง1อย่างนี้นะครับเรียกว่ารูปผลสำเร็จนะครับ เห็นไหมครับ หรือเรียงรูปอย่างง่ายหรือสวยๆนะครับ ต่อไปครับ 2x บวก4 x กำลัง2บวก 2x เราจะจัดยังไงให้อยู่ในรูปอย่างง่ายเราก็ใช้วิธีการ แยกตัวประกอบหรือดึงตัวร่วมช่วยครับตัวเศษครับดึงใครออกดีครับ ไม่สามารถมาหารตัดทอนกันได้นะครับเพราะอยู่รูปของการบวกกันนะครับก็ดึง2ออกครับนี้ครับได้ x บวก2เช็คครับ2 1 2 2 2 4ถูกต้อง x กำลัง2นี้ 2x มีตัวร่วมเหมือนกันคือ x ครับดึง x ออกเช็คครับ x คูณ x ได้ x กำลัง2 x คูณ2ได้ 2x อย่างนี้เขาเรียกว่าการดึงตัวประกอบร่วมนะครับหรือแยกตัวประกอบนั่นเองเป็นไงครับเหมือนกันไหมครับถ้าเหมือนกันก็นำมาหารกันนะครับ อย่างนี้ครับนี่เรียกว่าอยู่ในรูปผลสำเร็จครับ เอาละครับลูกๆครับพร้อมกันหรือยังครับไปดูหลักการกันเลยนะครับ ในการคูณนะครับ เศษส่วนของพหุนามเรากำหนดให้มีพหุนาม p q r และ s เป็นพหุนามโดยที่ตัว q พหุนาม q ต้องไม่เท่ากับ0และ s ไม่เท่ากับ0จะได้ว่านี่ครับการเขียนรูปของ เศษส่วนของพหุนามเอาพหุนามมาเขียนรูปของเศษส่วนเศษ p ส่วน q คูณเศษ r ส่วน s q กับ s ต้องไม่เป็น0หลักการคูณเศษส่วนก็ง่ายๆใช่ไหมครับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน p คูณ r ส่วนด้วย q คูณ s ครับ ไปดูกันเลยครับ เศษ x ส่วนด้วย x บวก2คูณด้วย1ส่วนด้วย x ลบ1ครับเหมือนเดิมตามหลักการครับไม่มีจำนวนใดที่ ยังไม่สวยหรือพูดง่ายๆครับทุกจำนวนทั้งหมดที่ให้มาแต่ละพจน์นี้นะครับพหุนามทั้ง4ตัวนี้นะครับเป็นพหุนามที่รู้ผลสำเร็จหมดแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ เพราะนั้นเราจับคูณได้เลยครับเศษคูณเศษแบบนี้เลยครับ x คูณ1ได้ x ใช่ไหมครับ x บวก2 x ลบ1ตามที่เราเลยเรียนเรื่องการคูณพหุนามมาแล้วครับก็จับคูณใช่ไหมครับ x คูณ x ได้ x กำลัง2ได้ ลบ x 2คูณ x ได้ 2x 2คูณ1ได้ลบ2 2x กับลบ x เป็นเอกนามที่คล้ายกันก็จับมารวมกันบวกลบกันเหลือ x แบบนี้ครับอย่างนี้เรียกว่าเป็นการหาผลคูณของ การคูณเศษส่วนของพหุนามนั่นเองนะครับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน แต่ที่สำคัญอย่าลืมครับทุกพจน์ ทุกพหุนามต้องเป็น รูปสำเร็จนะครับหรือรูปอย่างง่าย อาจจะทำด้วยการแยกตัวประกอบแบบเมื่อกี้นะครับหรือการหารทำให้อยู่รูปอย่างง่ายนะครับเพื่อที่จะ ได้คำตอบที่เป็นรูปผลสำเร็จจริงๆนะครับ ตัวอย่างถัดไปครับมาดูข้อนี้เลยครับชัดเจนแน่นอนครับข้อนี้ ครับ เหมือนเดิมครับต้องตรวจสอบว่ามีจำนวนใดที่สามารถ หารกันได้ไหมนะครับ สังเกตไหมครับ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วน5กับ10เป็นไงกันครับหารกันได้ใช่ไหมครับ5หาร10ได้เท่าไหร่ครับได้2ใช่ไหมครับ2คูณ4ได้8นะครับ x หาร x ก็เหลือ y หรือจะจับคูณกันทั้งหมดก่อนก็ได้4คูณ10ได้ 40xy 5คูณ x ได้5แล้วค่อยมาทำไมครับตัดทอนทีหลังครับ5 1 5 5 8 40ได้8 x หาร x ใช่ไหมครับ ก็เหลือ y เพราะนั้นคำตอบเป็น 8y ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ ต่อไปมาดูผลคูณของ 7 ส่วนด้วย 6x ลบ18 คูณด้วย x ลบ3เพราะนั้นมีพหุนามใดที่ยังไม่สวยหรือไม่อยู่ในรูปผลสำเร็จไหมครับอาจจะเป็น 6x ลบ18ครับพอแยกตัวประกอบได้นะครับ ตัวนี้นะครับพอดีตัวอย่างของที่ครูคำนวณทำตรงนี้มานะครับจะไปแยกตัวประกอบทีหลังนะครับเพราะนั้นแยกทีหลังก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าแยกตัวประกอบตั้งแต่แรกเลยเนี่ยจะทำให้การคูณของเราง่ายขึ้นนะครับ แต่โจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์ที่ง่ายเลยก็คูณง่ายนั่นเองนะครับ เราจะไปแยกตัวประกอบเลยนะครับตัวนี้เศษคูณเศษไม่มีปัญหาครับ7คูณกับ x ลบ3 6x ลบ18คูณ1ก็ได้ตัวเดิมนะครับ ไปแยกตัวประกอบตัวข้างล่างครับยังไม่อยู่รูปผลสำเร็จครับดึงเลข6ออกครับ ดึง6ออกก็เหลือ x 6คูณอะไรได้18ก็3ครับ ลองเช็คดูครับตรงไหมครับตรงนะครับ ปรากฏว่าเป็นไงครับเหมือนกันไหมถ้าเหมือนกันหารกันได้ก็เหลือคำตอบเป็นอะไรครับ7ส่วน6นั่นเอง โอเคนะครับตัวอย่างถัดไปครับ โอ้ตัวอย่างนี้เยอะเลยนะครับ ลบ 5x ส่วนด้วย x บวก2คูณด้วย x ลบ6ส่วนด้วย 2x ลบ1ครับ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับ ปรากฏว่ามีพจน์ใดที่ สามารถทำอยู่รูปผลสำเร็จได้ไหมไม่มีนะครับถ้าไม่มีก็จับทำไมเลยครับคูณกันเลยนะครับ 5x คูณ x 5x กำลัง2ลบ 5x ไปคูณกับลบ6 6 5 30เป็นบวกครับ บวก 30x x คูณ x กำลัง2ได้ 2x กำลัง2 2 x คูณลบ1ได้ลบ x 2 2 4x 4x ลบ 1x เหลือ 3x ครับเหมือนที่เราคูณกันมานะครับคิดในเศษกระดาษก็ได้นะครับลูกๆครับ2คูณลบ1ได้ลบ2ครับ ปรากฏว่ามันอยู่รูปผลสำเร็จหมดแล้วคำตอบที่ได้มาก็คือในรูปผลสำเร็จเลยนะครับ ตัวอย่างที่3กันเลยครับตัวอย่างที่5ครับขออภัย จงหาผลคูณของ x กำลัง2ลบ x หารด้วย 3x กำลัง2คูณด้วย x บวก1หารด้วย x ลบ1ครับ เหมือนเดิมครับเศษคูณเศษครับเราก็จับมาชนกันอย่างนี้ครับ หลังจากนั้นครับเราก็ต้องมาดูพจน์ไหนครับที่ต้องจัดในรูปผลสำเร็จจะเห็น x กำลัง2กับลบ x ใช่ไหมครับ เราสามารถดึงใครออกได้ครับลูก ใช่เลยครับดึง x ออกนะครับดึง x ออกครับใช่เลยนะครับเยี่ยมครับ เห็นไหมครับ x กำลัง2กับ x มีตัวร่วมเหมือนกันคือ x ดึง x ออกมา x กำลัง2ดึงออก 1x ก็เหลือ x ลบ x ดึง x ออกก็เหลือลบ1เช็คครับ x คูณ x x กำลัง2 x คูณลบ1ได้ลบ x ตรงเป๊ะครับเหมือนที่เราเคยตรวจสอบกันมาหลังจากนั้นเราก็นั่งดูเลยครับอย่าเพิ่งคูณนะครับลูกครับสิ่งที่สำคัญการคูณไม่ว่าจะเป็นการคูณเศษส่วนของจำนวนตัวเลขก็แล้วแต่หรือเศษส่วนนะครับของพหุนามเราต้องดูว่ามีจำนวนใดที่สามารถหารกันได้หรือจับคู่กันได้ปรากฏมีไหมครับมีนะครับชุดแรกคือ x ลบ1ครับ นี่ครับชุดที่2ครับ x กับ 3x กำลัง2ใช่ไหมครับหารกันได้ x 1ตัวข้างล่างมี x 2ตัวหารกันจะเหลือ x ข้างล่าง1ตัวใช่ไหมครับ นี่ครับ ตัดโชว์อย่างนี้นะครับ เหลือ1ตัวก็คือ x ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ หรือใครจะเอาเลขชี้กำลังมาลบกันได้1ลบ2ได้ลบ1ติดลบเราไม่นิยมใช่ไหมครับเราก็ต้องดึงลงข้างล่างครับก็กลายเป็น x กำลัง1หรือจะใช้ตัดทอนอย่างนี้ก็ได้ครับ เพราะนั้นคำตอบตัวเศษเหลือ x บวก1คูณ1ได้ x บวก1นะครับตัวส่วนเหลือ 3x ก็ได้ 3x นะครับ เรียบร้อยนะครับ เอา x ตัวนี้นะครับที่อยู่กับ3ไปตัดกับ x ข้างบนได้ไหมครับลูกครับไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับต้องข้อควรระวังเลยนะครับเพราะ x เขาบวกอยู่กับ1ครับเราจะ x ตัวนี้ไปตัดทอนไม่ได้เพราะเขาเขียนรูปของการบวกกัน แต่ถ้าเขียนรูปการคูณกันเหมือนที่เราเขียนมานี้การคูณกันสามารถหารได้ระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนนะครับเคลียร์นะครับ ไปกันเลยครับ ตัวอย่างถัดไปตัวอย่างที่6ครับ จงหาผลคูณ6ลบ 10y ส่วนด้วย y บวก8ครับคูณด้วย 2y บวก1ส่วนด้วย12ลบ 20y ครับเศษคูณเศษนะครับเราก็ต้องพอคูณกันเสร็จเราก็มาแยกตัวประกอบครับ ปรากฏว่า12ลบ20สามารถดึงตัวร่วมใครออกได้ครับเราจะดึงเลข2จึงดึงเลข4ก็ได้นะครับลูกแต่พอเราดึง4ออกมาก็ไม่เหมือนกับพจน์ข้างบน เราเลยลองดึง2ออกครับพอดึง2ออกมา2 6ได้12 2 10เป็น20ปรากฏมาได้6ลบ 10y เหมือนกันเลยเราก็ไม่ต้องทำต่อแล้วครับเพราะมีตัวที่เหมือนเพื่อที่จะทำไมครับ ตัดทอน แต่ถ้าไม่เหมือนนะครับเราก็ต้อง ทำข้างบนให้เป็นผลสำเร็จทำข้างล่างให้เป็นผลสำเร็จแล้วดูว่าเหมือนกันไหมถ้าเหมือนจะมีตัวที่ตัดทอนกันได้ครับเพราะฉะนั้นการทำรูปผลสำเร็จเพื่อให้เรานั้นสามารถนำมาหารกันได้ระหว่างตัวเศษตัวส่วนการคูณจะได้ง่ายขึ้นครับ ตัดเลยนะครับ ชืบนะครับตัดแล้วนะครับอันนี้เราเขียนมาไว้ชุดข้างหน้านะครับเอา y บวก8ไว้ข้างหลังนะครับสลับที่กันเฉยๆครับเพราะฉะนั้นตัวเศษจะเหลือ 2y บวก1คูณ1ได้ 2y บวก1ตัวส่วนเหลือ2คูณอยู่กับ y บวก8แค่นี้เองครับ เป็นไงครับลูกๆครับเห็นขั้นตอนในการทำแล้วใช่ไหมครับก็คือ 1 ต้องจัดรูปผลสำเร็จครับ 2 ก็มานั่ง หารกันครับระหว่างตัวเศษกับตัวส่วน เมื่อหารกันหมดแล้วก็จับมาคูณเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนครับ เป็นไงครับลูกๆครับวันนี้นะครับได้เรียนเรื่องการคูณเศษส่วนของพหุนามเพราะนั้นลูกๆก็คงจะเห็นภาพแล้วครับประสบการณ์จากที่เราเรียนกันมา2คลิปที่แล้วก็นำมาใช้ในคลิปนี้ได้อย่างดีเลยนะครับลูกๆคนใดที่ยังสงสัยหรือไม่เข้าใจสามารถย้อนกลับไปดูคลิป2คลิปที่ผ่านมาเพื่อสร้างให้เราเกิดความเชี่ยวชาญชำนาญแล้วก็โชคโชนนั่นเองครับ นั้นวันนี้คอนเซปต์ของเราเรื่องของการคูณเศษส่วนของพหุนามก็คือ 1 ต้องทำอะไรครับทำให้อยู่รูปผลสำเร็จนะครับก็คือทำให้อยู่รูปอย่างง่ายหรือที่เราพูดว่าสวยๆโดยการแยกตัวประกอบช่วยดึงตัวร่วมนั่นเอง ดึงตัวร่วมแยกตัวประกอบให้รูปผลสำเร็จแล้วเพื่ออะไรครับเพื่อที่ให้เขามาหารหรือตัดทอนกันนั่นเอง หลังจากนั้นก็ใช้เศษคูณเศษส่วนคูณส่วน นั้นวันนี้อย่าลืมนะครับลูกเหมือนเคย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือเม้นไว้ใต้คลิปสงสัยอะไรนะครับและที่สำคัญกดรูปกระดิ่งกิ้งกิ้งนะครับเราจะได้มาพบกันในคลิปต่อไปนะครับเพราะนั้นวันนี้ไว้เพียงแค่นี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย